ทุกคนนี่คือไฟเซลฟี่ที่ตัวเดียวจบงานเลย เรามาดูกันว่าตัวเดียวมันจบงานได้ยังไงทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้ ถ้าเกิดคุณต้องการไฟเซลฟี่หนึ่งตัวที่เป็นขาตั้งกล้องได้ด้วยเอาไปไลฟ์สดเอาไป stream หรือว่าเอาไปถ่ายงานข้างนอกตัวนี้มันจบได้ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับดีไซน์มันเหลี่ยมมันวางตรงไหนของห้องก็ได้อะคือพอเป็นกลมๆแล้วมันจะเก็บยากเนาะพอเป็นเหลี่ยมเนี่ยจะเก็บง่าย 2 มันไม่ต้องต่อสายมีแบตเตอรี่ในตัว แล้ววิธีเปิดการใช้งานนะครับหมุนตรงนี้ลงติดเลยเพิ่มลดความสว่างจากการปรับตรงนี้หมุนไปหมุนมาเนี่ยคือแบบเปิดไฟ soft ๆนะทำให้หน้าเรานวลๆอ่ะแรงหน่อยปรับอุณหภูมิหมุนข้างล่างนะครับอันนี้คืออุณหภูมิเย็นอ่ะไล่ไปอุ่นนี่ง่ายๆเลยต่อมามันมีที่เซตมือถือตรงนี้หมุนเข้าไปเรียบร้อยแบบนี้ใส่มือถือเข้าไปเรียบร้อยเอาไปใส่ขาตั้งกล้องได้แนวนอนแบบนี้หรือจะใส่แนวตั้งแบบนี้ไลฟ์สดถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปได้หมดเลยเว้ยแล้วรุ่นนี้มีรีโมทชัตเตอร์ให้ด้วยนะครับมันจะซ่อนไว้อยู่ตรงนี้หรือจะกางขาตรงนี้ออกมาก็จะตั้งถ่ายคลิปแบบนี้ได้เลยความดีงามเวลาเราถ่ายคลิปเนี่ยถือแบบนี้ถ่ายได้เลยนะมันก็จะจับถนัดแล้วก็ smooth มากขึ้นประโยชน์มันเยอะมากเว้ยตัวนี้ไฟเหลี่ยมๆแบบเนี้ยประโยชน์มันเยอะจริงๆแล้วดูแสงที่ออกมาอันนี้คือไม่มีอันนี้คือมีหน้าแบบนวลเลยโอเคมันเหลืองไปหน่อยอ่ะสว่างขึ้นอีกนิดนึงดูดิเหมือนถ่ายในห้างเลยวะแสงแบบโคตรดีเลยอะมีไฟบอกสถานะด้วยนะครับใครสนใจก็ตะกร้าเหลืองตรงนี้ได้เลยผมปรับพิกัดเอาไว้ให้แล้วมันบอกแค่สถานะเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับส่วนมึงอะเป็นแค่พี่น้อง